โอเค เรามาดูกันนะครับ นี่เป็นกราฟระดับน้ำตาลในเลือดของเรา สมมุตินี่คือเส้นที่ระดับน้ำตาลในเลือดเราอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ จะอยู่ในเกณฑ์นี้ ถ้าน้ำตาลในเลือดเราขึ้นสูงก็จะเป็นเส้นนี้ครับ เส้นน้ำตาลในเลือดขึ้นสูง เมื่อไหร่ที่น้ำตาลในเลือดขึ้นสูงเนี่ย ร่างกายเอาพลังงานไปใช้ไม่ทัน เขาก็จะเปลี่ยนน้ำตาลไปเก็บสะสมไว้ในรูปของไขมันทันทีนะเพราะฉะนั้นผมจะเก็บเขียนไว้ว่าเกิดการสะสมไขมัน ส่วนเส้นล่างเนี่ย คือเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดเราต่ำครับ เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดต่ำสมองก็จะสั่งให้เราหาแป้งหาน้ำตาลกินเข้าไป เราก็จะเกิดอาการหิวนะครับ ทีนี้ลองมาดูครับ ถ้าเราเลือกกินแป้งเป็นนะ จะเกิดอะไรขึ้น สมมุติตื่นมามื้อเช้าครับ ระดับน้ำตาลในเลือดเราอาจจะอยู่ต่ำกว่าเกณฑ์ปกตินิดหน่อยให้เราอยากกินแป้งเนี่ยนะครับ เราก็เลือกกินอาหารเป็น เราก็อาจจะกินขนมปังไม่มีเวลาก็กินขนมปังแต่เป็นโฮลวีตซึ่งโฮลวีตก็อยู่ในเกณฑ์พวกแปรรูปน้อย กว่าจะเปลี่ยนกว่าจะย่อยมาจะใช้เวลานานครับ เพราะฉะนั้นกว่าจะย่อยได้น้ำตาลในเลือดก็จะค่อยๆขึ้นครับ ไม่ได้ขึ้นเร็วครับ พอน้ำตาลในเลือดค่อยๆขึ้น เข้าไปในร่างกายเสร็จปุ๊บ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนออกมาตัวหนึ่งครับ ชื่อว่าฮอร์โมนอินซูลินครับ ฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยจะทำการนำน้ำตาลที่อยู่ในเลือดเนี่ยไปเลี้ยงร่างกายส่วนต่างๆครับ ระดับน้ำตาลในเลือดเราก็จะค่อยๆตกค่อยๆตกลงมาครับ แต่พอน้ำตาลในเลือดตกลงมาตรงนี้ครับ ยังไม่ถึงเส้นหิวเลยนะ มันก็เที่ยงแล้วครับ เที่ยงคุณก็ไปกินข้าวครับ คุณก็เลือกกินข้าวกล้องครับ ก็ค่อยๆย่อยค่อยๆย่อย น้ำตาลก็ค่อยๆถูกอินซูลินนำไปใช้ น้ำตาลค่อยๆตกลงมา ยังไม่ถึงเส้นหิวครับ ก็เย็นแล้วครับ คุณก็กินข้าวเย็นอีกนิดนึงครับ เพราะฉะนั้นถ้าแบบนี้ครับ คุณเลือกกินเป็นนะ เลือกกินแป้งเป็นนะวันทั้งวันเนี่ย จะไม่เกิดการสะสมไขมันขึ้นเลย แล้วคุณก็จะไม่หิวบ่อยด้วย ทีนี้มาดูอีกกรณีหนึ่งสำหรับคนที่เลือกกินแป้งไม่เป็นครับ คนนี้ตื่นเช้ามานะครับ ตอนเช้าเร่งรีบเหมือนกัน เขากินขนมปังเลย แต่เลือกกินขนมปังขาว ขนมปังขาวก็เป็นตัวนี้แล้ว แปรรูปมาก อีกนิดเดียวก็เป็นน้ำตาลละ แล้วเผลอๆกินกาแฟใส่น้ำตาลอีก2ช้อน มันก็เป็นแบบนี้เลย พอกินเข้าไปนะครับ น้ำตาลในเลือดก็จะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ปรี๊ดเลยนะครับ พอพุ่งสูงขึ้นเร็ว step แรกเกิดอะไรขึ้น แต่จุดนี้แล้วครับ เกิดการสะสมไขมันครับ ทันทีครั้งที่1ยังไม่พอครับ พอน้ำตาลเข้าไปในเลือดอย่างรวดเร็วเนี่ย ร่างกายเราอาจจะตกใจ พอตกใจว่าเฮ้ยน้ำตาลมาเยอะ เขาก็เลยจะเพิ่มการผลิตอินซูลินครับ เพื่อให้อินซูลินออกมาเยอะๆ จะได้ไปเก็บน้ำตาลที่มันอยู่ในเลือดที่มันเยอะครับ พออินซูลินออกมาเยอะ มันไปเก็บน้ำตาลอ่ะ แป๊บเดียวมันก็เก็บหมดแล้วครับ พอเก็บหมดน้ำตาลในเลือดกลายเป็นน้ำตาลหมดครับตอนนี้แตะเส้นหิวครับช่วงสายๆเราก็จะรู้สึกอยากกินของหวานอีกละ เราก็อยากกินของหวานให้สดชื่นเราก็ไปหาน้ำชาเขียวกินอะไรพวกนี้นะครับซึ่งแน่นอนพวกนี้ก็น้ำตาลเยอะแล้วเครื่องดื่มพวกนี้นะมันเป็นน้ำตาลอยู่แล้วไม่ต้องย่อยครับน้ำตาลก็พุ่งขึ้นอีกเลยปี๊ดเนี่ยนะครับเกิดการสะสมไขมันรอบ2ครับ อินซูลินออกมาอีกเก็บแป๊บเดียวหมดครับพอถึงตอนเที่ยงคุณก็หิวอีกแล้วครับ หิวคุณก็อยากไดเอทอ่ะก็อุตส่าห์สั่งข้าวมันไก่นะไม่เอาหนังเอาหนังออกเครื่องดื่มล่ะเป๊ปซี่โอ้โหก็น้ำตาลอีกนะครับพุ่งปี๊ดขึ้นไปอีกนะครับแต่จุดนี้ครับ บวกสะสมไปอีกครับไขมันครับ แล้วก็ตกตอนบ่ายก็กินกาแฟเย็นก็น้ำตาลเยอะก็เป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกกินแป้งไม่เป็นนะครับวันวันหนึ่งเราจะเกิดการสะสมไขมันเนี่ยเยอะมากๆแล้วเราก็จะรู้สึกหิวโหยบ่อยอ่ะ ไล่การที่น้ำตาลมันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเยอะๆบ่อยๆแบบเนี้ยเป็นประจำเรื่อยๆตลอดไม่ใช่แค่ทำให้เกิดการสะสมไขมันแล้วเกิดโรคอ้วนนะครับระยะยาวร่างกายคุณจะดื้อต่ออินซูลินครับและคุณเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานและโรคอื่นๆตามมาด้วย เพราะฉะนั้นแค่คุณควบคุมและเลือกกินแป้งให้เป็นนะนอกจากลดน้ำหนักได้แล้วยังลดโอกาสเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวาน และโรคเสื่อมอื่นๆตามมาอีกมากมายนี่จึงเป็นความรู้ที่สำคัญมากกาดอกจัน3ดาวไว้ให้เลยนะครับ